สวัสดีครับผม โอ้ไม่ลั่นคันนี้ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้อยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ เดี๋ยวจะพามาชมความลั่นของทีมงานสอจงเจริญครับผม คันนี้ก็จะเป็น น้องแพรดัมซิ่งครับ น่าจะไม่ลั่นนะพี่น้องคันนี้ เงียบๆครับ นี่ครับ ไม่ลั่นเท่าไหร่ มาดูสีครามครับ สุดจัดเลยพี่น้อง โอ้ โห แม่สุดยอดเลยครับ นี่มาดูรถห้างคันนี้ครับ จัดเลยพี่น้อง โอ้ ไม่กล้า เอ๊ะทำไมรถเยอะเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูเจมุกครับ โอ้ มาแล้ว โอ้ โอ้ สวยจัดเลยครับ ลั่นจริงเลยน้อง นี่มาดูรถเสียปอนครับ <laughs> โอ้ สุดเลยครับ หนุ่มทองดัมซิ่งครับ แรงอะคันนี้นี่ เจ้าเด็กก้าครับ รถขายหอมครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูโรบอคอปแดงครับเนี่ย ว่าคันนี้เสียงเงียบครับ สวยงาม โอ้นี่เมกาที่เข้าไปเมื่อกี้ครับ น่าจะสิบกว่าคันนะพี่น้อง ทีมงานสอจงเจริญครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้ลั่นหรือเปล่า นี่ครับ ร็อกกี้โอ้ร็อกกี้เมกาครับเมกาฮีโน่ครับ โอ้ลั่นนะพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเราตามไปดูที่เทเลยครับผม เห็นว่าเทหลังตลาดครับ ตอนนี้ก็ถึงที่เทแล้วครับ น้องมุกทำทางหมดแล้ว สายลั่นสายลั่นครับพี่น้อง ก็ รถทั้งหมดก็สิบคันครับเนี่ยตอนนี้ก็เททำทาง ครับคันนี้จะเป็นน้องแพรดัมซิ่งครับ คันนี้เสียคาม ทางนู้นจะเป็นเสียปอนกับ มุมทองดัมซิ่งครับ นะครับ โอ้บรรยากาศร้อนมากนะครับพี่น้อง อันนี้จะเป็น มิก้าของวงเจริญนะครับเนี่ย บ่ฮ้อนบ่ผู้สาว โอ้ยตอนนี้นาเสียเริ่มเซ็งอะไรนี่เพิ่นเริ่มเซ็งอะไรนี่
เพลงหยัง
นี่ครับ เจมุก ลั่นบ่มึงนึง
บ่ปานใดอะ บ่ค่อยได้เหยียบบ่ค่อยมีน้ำมัน
ฮะ
รถบ่ค่อย บ่ค่อยได้เหยียบ
<laughs> สมพอขนาดว่าเหยียบเป็นบ่นั่น
แล่น ถ้ากดคักกว่านั้น
ฮะ
ถ้าถ้ากดมันสิตั้งแรง
แปดเลยบ่
มันมันดังเก่า
ได้เที่ยวมือนึงได้เที่ยว
สิบตัว
คุ้มบ่
เหลือ
เหลืออยู่เนาะ
หักน้ำมันเหลือ
อาศัยว่าทางดีเนาะ
อัน ได้เที่ยวน้อยก็จริงแต่ค่าเที่ยวแพง อืมกะทางมันก็ดี
โอเคเหลือเท่าไหร่สองหาบ่สาม
หลายบ่ฮอดดอกแล้วแต่แล้วแต่หม้อง
สองร้อย
เพราะว่าลางหม้องก็ได้ ลางหม้องก็ได้ละได้หลายลางหม้องก็ได้น้อยตามระยะทางนะ
แต่ดินแต่แต่ดินงามเนาะ ดินบ่หนักดอกดินสิบ่หนักเลย เบาๆเลย ทางก็ง่าย
สิจักเที่ยวสิเต็ม แปดร้อยอยู่บ่บ่อยู่ดอก
ยี่เขาตั้งสองพันเที่ยว
โว้
เอ้าฟังเขาบอกว่าลงไปฟังเขาบอกดิล่ะ
แล่นกลับบ้านเลย สิไปเอาอิหยังเหลือ พันสองพันเที่ยว
เจมุกคิดหนักแล้ว
เอ๊ะเขาคุยกันอยู่ว่าจั่งใด
เห็นว่าเขาเดินคุยกันอยู่นั่นสองพันเที่ยวอยู่ป่ะนั่น
สองพันเที่ยวสิเหลืออิหยัง
ก็ยังบ่เหลือเขามาหามหอดสองพันไง
อือ
มันเลิกเลยนั่น
แค่พันเที่ยวก็เหงา
เลิกเลยนั่น
เขาเหมาจักแสน
บ่รู้คือกัน บ่
เห็นบอกเขาเขาบ่ได้เขาก็ถามว่าสู้บ่ เขาก็ถามซุคันนั่นล่ะ
อืม
ก็เลยให้เขาคุยกันแล่นก็แล่นบ่แล่นก็บ่แล่นแล้วแต่เขา
มันอยู่บนนี้เองเนาะพี่ไม่เคยมาทางพี่ไหน มาแต่ทางตลาด
โอ้บ่มีอันงานปะยางเลย
ยังบ่เขางานเขาก็ไปวะ ตอนนี้ว่างเนาะ ครับ
ลูกลูกน้องไปไส
ลูกน้องไปเล่นดินอยู่ ข้างหลังข้างน้ำมันพี่ที่ทางไปเมืองไหม
แม่งกับ
เล่นกับสมบูรณ์ดี ไปมื้อเสาร์เอง
ผู้ใด
น้ำมันเต็มถังงานเหมาสบาย ไปบ่
ไปไส สำนีก็
นี่ครับเจมุก ก็เดี๋ยวคอยดูตอน คอยดูตอนขนดินมาครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม